นี่อะไร <laughs> อันนี้แมวกวักเหรอ ฮะ หาอ้วง อ้วงเป็นแมวกวักเหรอ แมวกวักอะไรจะดื้อขนาดนี้ ฮะ ไอ้ผ้านั้นแม่เอาไว้ใส่ลูกกอกแมว เธอขึ้นไปนั่งเป็นแมวกวักเลย ใครร้องอ่ะ ทำไม ฮะ เดี๋ยวให้ดู เอ้ย เน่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 อันนั้นนั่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 น เน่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  มาเล่นตรงนี้มาเร็วส้มแขกมา มันแก้ว ไหนอะมันแก้ว ส้มแขก นี่ผิดต้นน้ำ ไปเล่นหาง
ลงลง
ไปเล่นหางแม่ส้ม
ลงลง
เอาอย่าตีลูก อันนี้นมไม่มี แต่ว่าไปดูดนมแห้งเขา เออเออรัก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  เบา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 กัน เบา เออ ฝนก็ยังตกไม่หาย เอ้ย อ่ะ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  เน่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  อ่ะเน่ อ่ะ ไม่ค่อยกินเหมือนกันนะไอ้สองกุมารเนี้ย พี่แฝดพี่ต้นน้ำ